ลักมะขามเนาะพี่น้อง
จุด <laughs> โอ้เดี๋ยวก็เราขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปจะดีมันเลย
มีแตนปะจ๊ะ Away you know พอพอ
โอ้โหลูกดีก็ประกาศ
มะขามมันแซ่บต้องมาลองทางฝั่งนะนอน ตาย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  ทรมานอีนี้พี่น้องเอ้ย น้องเนาะเพิ่นว่ากินส้มเนาะเพิ่นว่านี่แก้วเนาะเอ้ยนี่น้ำขามนี่นี่เอ้ยกิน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  มันสิแซ่บซำใดเนาะเพิ่นว่า อืม เข้ม ชมคุณผู้ชม กินบ่ บ่บ่ให้กินดอก
อาจิบเล่น
อืม
ยัน
โอ้ยเกิดอุบัติเหตุนิดนึงเพิ่นว่า
<laughs> มาจิโลดกูมึงแน่ไปเอาในหนองค่ะ
อืมเดี๋ยวมันเด้อ
มาเอาดิ อืมอยู่ทางพี่ อืม
ไม่ได้เรื่องค่ะ
อืมแจ้ลืมไม่นี่อืมอืม
อืม
คือนั่งหุ่น มีดำเลยเว้ย
นี่ไง
อืมหุ่นยังเขากินสม
วิธีกินแบบแซ่บๆเนาะเพิ่นว่า มาพี่มาอยู่ข้างพี่กันอยากบ่อยากก็แล้วนี่ อืม
กินน้
กินยัง
ขึ้นมา
เจ้ากินบ่ได้แล้วเด็กน้อยสิแตกแล้ว อืม
บ่ไหวดอก
ำมา ทำ
มามาอืมอืมอืม โอ้จักมาแต่ใช้เพิ่นว่า หลายแท้ อย่าต้องอย่าต้องเลยอย่าต้องเลย
ถ่ายรูปเกี้ย ถ่ายรูป
อืม อืม อืมอะไรยัง
มาแล้ว
ได้จะได้เก็บของ
รวยได้โทรศัพท์ตก
อืม
ยับไปเลยหืม
นี่นี่
เอาไปใส่กิน เด้เนี่ย แสบบ่ไปใส่
ไม่ได้แซ่บบ่ บ่อันนี้ยังเคยเขาใหญ่บ่
โอ้เผ็ดเด่น เผ็ดบุชูคุยแก้ว
จะเบิ่งถ่ายรูปน้ำกิน
กินสม
อืม
ถ่ายรูปน้ำกินสมน้ำ
ถ้ากินสมกู
เอาคลิปเบิ่งแหน่อย่าสิไปตก
ให้อีแหลกเลย
จะมาได้ใช่
อาคม
จะมาได้ใช่
เอาไปส่งเอาถ้วยให้ใบนั้นมา
มีมีมี
สีบัวฮะ
ใช้เอามาเลยเด้
จะใส่ต้มบ่
เอามาแล้ว อืม